สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปตัดแว่นตาใหม่กับผมกันนะครับผมเพราะว่าแว่นตาที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับผมเวลาผมเล่นเกมไปนานๆนะครับหรือว่าผมทำงาน stream เกมไปนานๆเนี่ยมันจะมีอาการเมื่อยล้าดวงตามากๆเลยนะครับเวลาลง stream หรือว่าเล่นเกมเสร็จเนี่ยมันจะปวดตามากๆเลยนะครับผมยิ่งเป็นคนที่คลุกคลีกับวงการเกมวงการ stream อย่างผมแล้วเนี่ยดวงตาเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับผมก็มีคนนะครับแนะนำให้ผมว่าเฮ้ยพี่พี่ใช้ สายตาในการเล่นเกมหรือว่าสายตาในการทำงานเนี่ยเยอะมากขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่ใช้เลนส์แว่นตาสำหรับในการ stream เกมหรือว่าสำหรับทำงานหน้าคอมโดยเฉพาะนะครับผมมันก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เนี่ยผมจะไปตัดแว่นตาอันใหม่ที่ไว้ใช้สำหรับในการเล่นเกมในการ stream เกมหรือว่าการทำงานหน้าคอมนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมไปเลย
ก็ถึงแล้วนะครับร้าน Better Vision หรือว่าร้านหอแว่นนั่นเองนะครับผมก็หลังจากที่เราได้ research มาแล้วนะครับคุณสมบัติต่างๆเนี่ยมันจะใช่อย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับไปเดี๋ยวเราไปถามผู้เชี่ยวชาญกันนะครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาพอดีต้องการมาตัดแว่นตัวใหม่นะครับผม
ครับ เป็นเลนส์แบบไหนอะครับลูกค้า
คืออยากจะได้เลนส์ที่เหมือนแบบถนอมสายตานิดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้คือรู้สึกสายตาค่อนข้างที่จะเปลี่ยนครับเวลาเล่นเกมไปนานๆหรือว่าเวลา
อืม อืม
stream ไปนานๆเนี่ยสายตามันก็จะแบบเหมือนพร่าไปนะครับ
อืม อ่าเป็นปกติได้เดี๋ยวพี่แนะนำให้พอดีของพี่อาจจะมีเลนส์ตัวหนึ่งชื่อรุ่นว่า
ครับผม
Zeen
ซีนเหรอครับผม
เนาะได้เดี๋ยวพี่เอาให้ดูตัวอย่าง ตัวนี้
อืม
เนาะ มันก็จะตอบโจทย์ได้ดีกว่ามันจะมีพวกตัวสายตาบวกที่เข้ามาช่วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่มันไม่ได้ถอนออกจากของเราเยอะนะครับ
อา
มันจะตรงโจทย์ของเรา
ครับผมเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้ไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญมาแล้วนะครับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็แนะนำเลนส์ Zeen มาให้เรานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูอ่าเกี่ยวกับรายละเอียดของเลนส์ Zeen กันอีกสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับหลังจากที่ผมได้หาข้อมูลมานะครับก็คือเลนส์ Zeen เนี่ยจะเป็นเลนส์ anti fatigue นั่นเองนะครับจะช่วยให้กล้ามเนื้อตาเนี่ยเพ่งน้อยลงนะครับเพราะว่าด้านล่างของเลนส์ Zeen เนี่ยจะเป็นโซนของ Relax Zone นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ขยายนะเวลาเราเพ่งสายตาอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสบายตามากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็เลนส์ Zeen เนี่ยเขาตัดมาให้เฉพาะบุคคลเลยนะครับถ้าใครจะเอาไปใส่เนี่ยอ่าแบบไม่ใช่เจ้าของเนี่ยก็อาจจะใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าค่าสายตาอาจจะไม่เท่ากันนั่นเองนะครับเลนส์ Zeen เนี่ยก็สามารถเพิ่ม option ต่างๆเข้าไปได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัดแสงสีฟ้าหรือว่าเปลี่ยนสีเลนส์กลางแดดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็อันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลคร่าวๆของเลนส์ Zeen นั่นเองที่ผมได้หาข้อมูลมานะครับบอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนนะครับเพราะว่าหลังจากที่หาข้อมูลมาแล้วเนี่ยตรงตามคุณสมบัติที่ผมอยากได้ทุกอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกรอบแว่นกันแล้วกันนะครับผมว่าเราจะได้กรอบแว่นรุ่นไหนแล้วก็กรอบแว่นอะไรกลับบ้านนะครับผม ครับผมผมก็ได้เลือกกรอบแว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกรอบอันนี้เลยนะครับเป็นสวยไหม นะครับผมก็หลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราไปวัดค่าสายตากันดีกว่านะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้ตัดแว่นมานานมากๆแล้วนะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม ปีแล้วนะครับไปตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปวัดค่าสายตากัน
เป็นไงบ้าง
ไหนตา
เฉพาะตัวเลขแปดนะครับดู
ครับผม
เอาความดำของตัวเลขแปดเป็นหลักเทียบ
อันนี้ใส่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แว่นด็อกเตอร์เลยวะ ทำวิจัยกันแว่นเหมือนในหนัง ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการตัดแว่นในวันนี้นะครับก็บอกได้เลยว่าในช่วงที่เราวัดค่าสายตาเนี่ยเขาตรวจละเอียดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้ตัดแว่นมาใหม่ประมาณสักสามปีเนาะก็ค่าสายตาของผมเนี่ยก็ถือว่าเปลี่ยนไม่เยอะนะถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผมก็แว่นที่ผมตัดในวันนี้นะครับจะเป็นเลนส์ Zeen นั่นเองนะซึ่งเป็นแว่นส่วนบุคคลนะครับที่ตัดเฉพาะบุคคลนั้นๆเลยนะครับก็อาจจะทำให้ระยะเวลาการตัดเนี่ยอาจจะนานสักเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังอีกทีนึงนะครับว่าแว่นของผมอันใหม่นะครับมาพร้อมกับเลนส์ Zeen เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอสองอาทิตย์นะครับผมแล้วเจอกันนะครับ ครับผมจากครั้งที่แล้วนะครับที่ผมเนี่ยได้ทำการตัดแว่นจากเลนส์ Zeen ไปนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมตื่นเต้นมากๆเลยผมจะมารับแว่นตัวใหม่นะครับซึ่งมีเลนส์ Zeen อยู่ที่เขาเคลมว่าดีมากๆสำหรับการใช้งานหน้าคอมหรือว่าหน้าโทรศัพท์นั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันที่รับแว่นใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับไปตามผมมาเลยนะครับผม ก็ มึน ตอนนี้กำลังมึนอยู่มันปรับตาไม่ทัน เพราะว่าจากอันเก่า ปรับไม่ทัน ก็ ยังไม่ชินมากกว่าครับคือถามว่ามันชัดไหมมันชัดแต่ว่าเหมือน โฟกัสของแว่นเก่ากับแว่นใหม่มันไม่เหมือนกันเท่าไหร่เพราะว่าเลนส์นี้มันเป็นเลนส์แบบแบบ เลนส์ด้านล่างมันจะลดเหมือนการอาการ กล้ามเนื้อตาของเราอะครับลดการใช้งานกล้ามเนื้อตาของเรามันเลยทำให้แบบ พอเวลาผมเหลือบมองลงไปเนี่ยมันเหมือนจะซูมเข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันต่างกับเลนส์เก่ามากเพราะว่าเลนส์เก่ามันก็คือจะเป็นเลนส์ปกติ นะครับอันนี้ก็เลยเหมือนแบบ ต้อง ทำความคุ้นชินกับมันก่อน ตอนนี้ยังไม่ชินเลย <laughs> จริงๆ แต่ถามว่าชัดไหมชัดมากนะครับชัดมากเลย ครับผมวันนี้ผมก็ได้รับเลนส์ Zeen เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแว่นที่ผมใส่อยู่อันนี้นี่เองนะครับผมก็บอกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะว่าในการมองไกลนะครับกับมองใกล้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบแตกต่างจากแว่นเดิมค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมแต่ว่าเขาเนี่ยรับประกันเลยนะว่าเวลาเราใส่ไปในการเล่นเกมนะครับหรือว่าในการใช้กิจกรรมต่างๆ กับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะรองรับการใช้งานสายตาของเราได้อย่างมากมายเลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการใช้งานนะครับ แล้วเดี๋ยวเอามารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าหลังจากที่เราได้ใช้งานของตัวเลนส์ Zeen ไปเนี่ยในการเล่นเกมนะครับหรือว่าในการทำงานคอมต่างๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปใช้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันครับผม
โอเคครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้เปลี่ยนมาใช้แว่นใหม่ที่เป็นเลนส์ Zeen เนี่ยร่วมๆหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังนะครับ ครับผมอย่างแรกเลยนะครับที่ผมรู้สึกนะครับหรือว่าสัมผัสได้จากเลนส์ Zeen เนี่ยมันไม่เหมือนกับเลนส์ธรรมดาทั่วไปนะครับอย่างที่ผมเคยใช้อยู่นะครับมันสัมผัสได้ว่าเวลาผมมองระยะไกลนะครับกับมองระยะใกล้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนปรับโฟกัสให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับผมทำให้ผมเนี่ยเวลามองใกล้เนี่ยจะไม่ต้องเพ่งนะครับก็เหมือนมันจะมีเหมือนเลนส์ขยายซูมเข้ามาให้เรานั่นเองนะครับผมส่วนในการมองระยะไกลๆนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมก็เป็นการมองเหมือนแว่นปกตินั่นเองครับผมข้อสองเลยนะครับอันนี้เนี่ยมารีวิวเกี่ยวกับการใช้งานในการเล่นคอมแล้วก็อ่ามือถือนั่นเองนะครับผมที่ผมใช้ทำงานอยู่เป็นประจำเลยนะครับเวลาผมทำงานหรือว่าเวลาผม stream หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันรู้สึกว่าผมเนี่ยไม่ต้องจ้องมือถือหรือว่าจ้องจอคอมมากจนเกินไปนั่นเองนะครับผมก็สามารถทำให้เราดูหนังหรือว่าเล่นเกมอะไรเนี่ยได้เรื่อยๆเลยนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนเนี่ยที่ผมใช้แว่นเก่านะครับก็เวลา stream ไปนะครับประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราปวดตามากๆแล้วนะครับรู้สึกว่าเราจ้องจอหรือว่าจ้องโทรศัพท์นานเกินไปแล้วนะครับแต่หลังจากที่เปลี่ยนมาใช้เนี่ยก็ความรู้สึกเหล่านั้นเนี่ยก็น้อยลงมากๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่ว่าน้อยลงมากๆเลยนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับผมข้อสุดท้ายเนี่ยอ่าผมเป็นข้อระวังแล้วกันนะครับสำหรับผู้ที่สนใจเลนส์ Zeen นั่นเองนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเลนส์ Zeen นะครับไม่เหมือนกับเลนส์แว่นตาปกติทั่วไปนั่นเองนะครับเพราะว่าอ่าปกติแล้วเราตัดแว่นมาใหม่นะครับเวลาเรามองไกลกับมองใกล้เนี่ยมันก็จะต้องใช้สายตาในการเพ่งนั่นเองนะครับที่แตกต่างกันนะครับเวลาเรามองไกลเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเพ่งมากนะครับเวลาเรามองใกล้เนี่ยเราก็จะต้องแบบเฮ้ยเราต้องเพ่งนิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้มันปรับโฟกัสนะครับแต่เลนส์ Zeen เนี่ยมันช่วยเราในการปรับโฟกัสให้อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยชินเลยนะครับในการใช้งานครั้งแรกๆนะครับหรือว่าอ่าประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยซึ่งผมใช้งานมาประมาณอาทิตย์นึงแล้วนะครับผมก็เหมือนเพิ่งเริ่มจะปรับตัวได้นะครับว่าเวลาเอ้ยผมมองใกล้มองไกลเนี่ยมันก็บางทียังสับสนอยู่บ้างนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าดีมากๆเลยนะครับสำหรับเลนส์ Zeen นะครับผมโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเลนส์ Zeen นะครับที่
ผมได้ใช้มาร่วมๆหนึ่งอาทิตย์นะครับ บอกได้เลยว่าถูกใจผมมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจจะตัดแว่นใหม่นะครับ และสนใจในเลนส์ Zeen ตัวนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับไปลองหาข้อมูลดูนะครับ แล้วก็ลองไปศึกษาข้อมูลจากทางเว็บหอแว่น หรือว่าทาง Better Vision นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมมีมาร์คนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเล่นเกมต่อดีกว่านะครับ หลังจากนี้เนี่ยก็เล่นเกมสบายแล้วนั่นเองนะครับ ไปละเจอกัน เจอกันคลิปหน้านะครับ